แล้วผม KC กับ G2 ครับ ปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่นิ่งกันมานานนะครับผม เพราะว่าห่างหายกันไปนานสำหรับคู่นี้เลยของความที่เราเห็นนะตอนนี้คือค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ เพราะว่าสังเกตคือทางฝั่ง KC เป็น comp ที่เป็น comp teamfight นะและแต่ละตัวที่ KC หยิบมาเป็นตัวที่ถนัดทั้งหมดเลยนะครับ ในขณะที่ G2 เนี่ย แอบเล่นก็คล้ายๆกับ comp Worlds ใช่แหละ ก็คือเป็น comp ที่พยายามจะเคาน์เตอร์เนาะแต่ว่าทางฝั่งของ G2 เนี่ยอาจจะเล่นง่ายกว่านิดนึงนะครับ แต่จุดที่เล่นยากมีอยู่จุดเดียวคือการที่คุณต้องรอ Jax กับตัวของ Varus เนี่ย scaling ซึ่งผมว่านี่เป็นข้อที่ค่อนข้างยากสำหรับเกมนี้นะที่ทางฝั่งของ G2 จะเล่นได้นะครับ ในขณะที่ KC เนี่ย ตอนนี้ดูเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะ ยิ่งแต่ละตัวที่เขา draft มาเนี่ยเป็นตัวที่ถนัดทุกตัวเลยสำหรับทางฝั่งของ Karmine Corp ดังนั้นผมคิดว่าตอนนี้ KC ดูได้เปรียบในหน้า draft มากกว่าเห็นได้ชัดนะ ออมมาแต่ไกลครับผมในขณะที่ KC ยังหนึ่งอยู่เลยครับเรียบร้อยครับเดสไลน์มาได้ first blood ไปก่อนนะฮันสมะ เสิร์ฟ kill ถูกตัวผมเสิร์ฟให้กับ carry ซึ่งดีกว่าอยู่แล้วในช่วงต้นเกมครับ ทำให้คู่ล่างอย่างคาริสเนี่ยเล่นยากอย่างแน่นอนในเกมนี้ ผมทรงครับผม ไหลแวะมากลางนะเลนกลางจ่าย combo ครบชุดแล้วครับ จ่าย skill taunt มาก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ Wall Breaker มาแต่ว่าโดนติดขัดจังหวะไปอยู่เหมือนกัน เหมือนจะรอดไปได้ครับจากทางของแคป แต่ว่าเล่นเชิงที่ดีมากๆนะ ก็คือรอจ่าย skill Justice Punch ออกไปครับ ในขณะที่ชาร์จ Wall Breaker มาอย่างนาน ไม่เสียแฟดไม่เสียอะไรเลย G2 aggressive มากครับ เวทป่า โอ้แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเวลาที่ไม่รู้ตีบัสคนพลาดไปแต่ว่าโดนเดสไลน์ดึงมาจังหวะนี้ค่อนข้างเจ็บพอสมควรครับ น่าจะไม่ไหวแน่นอนเพราะแฟดมาเคาะต่อด้วยตัวของทรีทารอนสไตร์ด้านหลังจะยิงฟรีอยู่ มีฮีโร่เอนทาลงมาเวลาที่ไม่มีจังหวะให้ได้ reset เลย แล้วเป็น Fleet of Warfare ของ G2 ทันที คาริสอยู่ในเลนล่างคนเดียว แต่ว่าไม่มี wave ที่ set up เข้ามารออยู่แล้วดึง Wall Breaker มาซีซีซีใจออกไปครับไล่ลาบรอฟคนเดียวเลยเพราะว่าลาบรอฟไม่มีทางให้รอดอย่างแน่นอนครับเชนคอร์รัปชันสวนกลับมากลายว่าได้ kill ย้ายมาอีกคนนึง ขออีกแค่ฮิตเดียวแล้วแฟดมาอีกคาเทียนเรนแล้วโอ้โห shutdown ได้ถือว่าสวยพอสมควรนะครับ แลกกันมา2-1 รอบนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากแล้วเสิร์ฟ kill ให้กับคาริสทั้งหมดเลย ซึ่งคาริสหลังจากนี้จะเกิดง่ายขึ้นเยอะอย่างแน่นอนครับ จากตอนแรกที่ดูจะเสียเปรียบรอบนี้ เริ่มกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนาลาโดนคอเก็บเพจเยอะมากครับ แล้วทากามาสมจะเจอบอกเลยครับว่านี้เจอต่อใหญ่ป๊อปบอลซ่อมใจออกมายกรอได้ 2 ตัวดีพอสมควรครับคาริสโดนตัวของเดฟชาร์จไปทำให้หาจังหวะยิงต่อได้ค่อนข้างยากพอสมควรแต่ว่าย้ายลงมาฮีโร่ทานจ่ายมาเพื่อ save เพื่อนเชนซีซีบอกเลยครับว่าย้ายหายแน่นอนครับ ฝ่ายนี้กลายเป็นว่าแลกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เป็นตัวของสกิลมอน2 kill นะครับกับฮันซามะ3 kill รอบนี้ค่อนข้างคุ้มค่าพอสมควรเลยครับ ก็คือกาจะเบสให้โบเคนเบสเนี่ยสู้กับแคนน่าครับแคนน่ากำลังจะตัวอย่างพอดีนะ เคาน์เตอร์ไซด์จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วจ่ายนามาผลักเข้ากำแพงหมดเลยครับว่ายังไงก็ไม่รอดครับแคนน่าได้เทรดแล้วครับ ดันอยู่นานอ้าวจ่ายหน้าเอาไปครับผม แต่ความห้าวของเขาครับ จ่ายแกมมาสเตอร์ไมค์มาเพื่อที่จะสู้ทันทีครับทางฝั่งโบเคนเบดฮอปมาหนึ่งที แต่ว่าอูแฟดมาตามต่อแต่ว่าโดนเบรกเอาไว้ มีสกิลมอนรออยู่เลยครับว่า คงต้องยอมเสีย kill นี้เพราะความหิวตัวเองแล้วล่ะ แคนน่าครับลึกไปมาก อยู่ๆก็ไปเสีย kill เพิ่มครับ แล้วแจ็คที่ได้ kill เลยเขาว่าไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน แต่ยังดีครับที่ CS ของแคนน่านำอยู่เยอะพอสมควรครับ เราเล่นกลางอยากจะเปิดต่อนะน่าเป็นคนดันคนเดียวนะตอนนี้นะ เพราะว่าได้ทั้ง turret บนแล้วก็ turret ล่างเป็นของแคนน่าหมดเลยครับ แล้วคาริสหลงโดน Wind Become Lightning ไปเรียบร้อยผมบอกแล้วต้องถอยทันทีบาสโคนมาแต่ว่าอุ้ยตีเท้าไซในฮิตที่3กลายว่าโอกาสรอดกลายเป็น0ทันทีครับหลังจากโดนซีซี แล้วอัตคารยังเกิดอยู่ด้วยครับ ตัวทอนบาวตัวนี้คงต้องยอมปล่อยหรือเปล่าครับทางฝั่งของ KC พอเสียไปยังคงพลิกได้อยู่นะ ในขณะที่วลาดี้ครับด้านบนอยู่กับกาลิโอนะ ดังนั้นเนี่ยการจะเปิดดูไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ครับ แล้ว TP ลงมาครับวลาดี้จะ TP ลงมาไหมวลาดี้เลือกที่จะรอครับ wave clear ด้านบนก่อน แบบนี้ KC จะเสีย อัตคารแบบง่ายๆนะ เรียบร้อยอัตคารนะครับยกให้กับทางฝั่งของ G2 ไป โอ้ใหญ่อยู่ๆก็หลงโดนอีกแล้วโดน Depth Charge ไปซีซีสมาเพื่อ cancel ตัวของ Depth Charge แต่ว่าเหมือนจะไม่พออยู่ดีครับ โดน Piercing Arrow เก็บไปทันที แล้วมีคนอ้อมหลังมาแต่ไกลนั่นคือตัว <laughs> วอลเคนเบด diff ไปไหนครับ diff ไปบน <laughs> โอ้โห แล้วอู้ diff ไปชนด้วย oh my god อันนี้คือ big brain สุดๆ แล้วได้ turret คืน โอ G2 อันนี้คือคนพบหรือเปล่า oh my god อันนี้เอามาจากไหนครับ โอซูฮกเลยวิชานี้ โคตรเทพครับ บอกเลย จู่ๆก็ได้จู่ๆก็มา ตัวพื้นที่หน้าบรชครับ ถึงแม้จะไม่เกิดก็ตามนะ เจอทากามะแต่ว่านั่นมันคือตัวปลอม แต่ตัวปลอมก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สนใจอยู่ดีครับ ใครก็ได้ โอ้เห็นเป็นไคซาตัวปลอม โอ้แล้วข้างบนครับจังหวะพอดีเหลือเกินนะวาลาดี้โดนเบรกจังหวะด้วย Wind Become Lightning ออกไปครับต้องกด Rocket Belt ออกมาก่อน ต้องวิ่งยาวๆครับ แต่ว่าขโมยตัวของคริสเซนการ์ดมาบอกเลยเขาไม่ใช่ปัญหา โดนไล่ตามต่อมาทุกคนพยายามจะวิ่งเข้าวงแล้วเรียบร้อยครับ โดน burst ไปอีกคนหนึ่ง10-3แล้ว โอ้ไหวไหมครับ KC เกมนี้โดน G2 นำลิ้วทีละจุดทีละจุดเลยนะ นี่คือรออยู่นานนะ VB โดนเคอจ่ายนามามี Killer Instinct มาหาแฟดมาเคอต่อก็จริงครับคาริสมันจะบีหรือเปล่า Counter Strike แล้วจ่าย supercharge หนีออกมาเสียเคนเรียบร้อยผมกลายเป็นว่าแลกกันไป1-1อันนี้ไม่คุ้มเลย เห็นนายก็อยู่ข้างล่าง แจ็คอยู่ข้างล่างด้วยเช่นกันครับ ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเขาอยู่บราชออยู่แล้วแล้วโดนโอ้โห Piercing Arrow damage แรงเหลือเกินครับ เอาบอลซัมยกลอยมายื้อได้อีกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เพียงพอทีครับระบอบเก็บ kill ไปได้ ในขณะที่เราชอต้อง reset กลับอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มกับ KC แล้ว เห็นสกิลมอนอยู่คนเดียวผมในพื้นที่วอลตรงนี้สกิลมอนโดน burst ไปขอแค่ฮิตเดียวมีเซราเกตเด้งขึ้นมาแฟนหลบมาแล้วก็จริงครับฮีโร่ทาที่ยืมมาขอใช้คืนสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า damage มันเยอะเหลือเกินสกิลมอนในคนรอบไม่ได้อยู่เหมือนกันด้านหลังตรงนี้ก็ผมมีวอยซีเกอร์จ่ายออกมาแล้วโบเคนเบฟจะคำด้านหน้าอยู่ไกลมาสเตอร์ไม้ตอนนี้ทำให้เขาอึดเหลือเกินมีจ่ายตัวของทอนมาเรียบร้อยครับเวลาที่หายไปก่อนเหมือนกันคารีต้องถอยเยอะๆทันทีใน fight นี้ KC เสียเปรียบกว่าเยอะเพราะเสียไป2คนแล้วแต่ว่าชอตรงนี้แพ้จะถูกเปิดอย่างแน่นอนครับทางฝั่งของ G2 เปิดมาก่อนแล้วต้องหาจังหวะในการพลิกให้ได้ครับระบบที่อยู่ด้านบนนะตรงนี้วอยซีเกอร์โซเบอร์ที่ออกไปแล้วเหมือน KC ตัดใจแล้วเพื่อที่จะปล่อยปรชนี้ให้กับ G2 อย่างแน่นอนครับ มีย้ายอยู่ก็จริงแต่ว่า ยังไงครับ ผมว่าเขาไปเอามังกรดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ต้องเทลทีกันอยู่ดี เรียบร้อยครับ G2 4 turret มา KC อยากจะเปิด fight เหมือนกันนะผมแคนน่าตอนนี้ก็จะกลายเป็นตัวใหญ่แล้วแต่ตอนนี้ค่อนข้างพร้อมพอสมควรครับจ่ายนามาลากระบอกมาก่อนซันไปเชซีซีคอมมิตแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วแคนน่าโดนต้องออกมาได้เหมือนกันครับแต่อยากจะเปิดต่อเพราะว่าคาริสตอนนี้พร้อมยิงมากสกิลมอนแฟตออกมาคิลเลอร์ซิงอีกคาริเทนไปต่อแต่ว่า CDC จะพร้อมจ่ายหรือไม่ครับระยะคงไม่ถึงแล้วจ่าย CDC มากดซอนยาวากลาสมาเพื่อเบรกทันทีโดนรูทขามาฮีโร่เอนทานจ่ายมาเพื่อเสริมต่อแล้วเรียบร้อยครับเป็น shutdown ของวลาดี้ สวยงามมากครับ 15-6 แต่ว่าตอนนี้เงินเริ่มจะไม่ใช่เป็นผลสำคัญเลยครับเพราะว่า 55K ฮะ 60K ไปที่เรียบร้อยแล้ว จังหวะรู้สำคัญกว่าเยอะครับหลังจากนี้ อยากจะ commit มังกรนะเพราะว่านี้เป็น soul ของ KC นะ KC มีมังกร3ตัวแล้วครับ G2 ไม่อยากจะปล่อยมังกรตัวนี้ให้กับ KC อย่างแน่นอน แล้วสกิลมอนโดนไปก่อนคนแรกครับ โดนเปิดมา CC ใจออกไปโดนหลังมาแล้วปอบอลซ่อมมายกก่อนได้2ตัวดึงแผงหลังฮีโร่ทานจ่ายให้กับตัวของแผงหลังก็จริงครับแต่ไม่ใช่ปัญหาแล้วอุ้ย damage แรงมากครับพันสมาตอนนี้ได้ยิง1ตัวก็จริงครับแต่ว่าเวลาที่ต้องแฟดต่อยออกมาก่อนแขนหน้าต้องยืดด้วยเหมือนกันครับย้ายอยู่เจอกับสกิลมอนซึ่งเสียเปรียบกว่าเยอะเลยไม่มี spell ให้หนีไม่มีที่ให้ไปแล้วเรียบร้อยครับเสียหายหมดเลยครับเวลาที่ต้อง TP กลับไปกันบ้านไปก่อนในขณะที่นีโคครับพยายามจะ proxy keep เอาไว้ KC รอบนี้เหมือนจะไม่ไหวครับผมน่าจะต้องยอมปล่อยเกมนี้ให้กับทางฝั่งของ G2 อย่างแน่นอนครับ ได้ pick ตัวที่ถนัดมาแต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงแพ้อยู่ดีครับเพราะว่า counter pick ของเขามันเยอะแล้ว scaling ที่ถึงกว่าเยอะแน่นอนครับ 20 วิสุดท้ายก่อนที่คาริสจะเกิด damage หลักของ KC ทันหรือไม่ครับวลาดี้ดึงเอาไว้อยู่มี wave creep ด้านล่างดันออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนแล้วตอนนี้เลือดเนซัสโผล่มาแล้วจ่ายเคียวคอชัดมาแล้วเรียบร้อย burst หายทันทีแล้ว KC รอบนี้ครับแพ้พ่ายกับ G2 ไปในเกมแรกอย่างน่าเสียดายครับ oh my god G2 รอบนี้เล่นได้ดีมากๆครับ แต่สุดท้ายแล้วเกมถัดไปยังคงมีอยู่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเจอกันเกม2ในเกมหน้านะหวังว่าทุกคนจะชอบกันกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม บาย